สวัสดีครับพบกับผมช่างไมโครครับกับรายการเก่งแล้วอย่าดูครับผมนี่อย่างที่เห็นนะครับมื้อนี้ก็สิมาแนะนำวิธีการตัดผมทรง Undercut Two block นะครับเป็นหยังคือเอิ้น Undercut Two block นะครับเพราะว่าผมมั่นใจว่า <laughs> Undercut กับ Two block นี่มันมีพื้นฐานในการตัดด้านข้างด้านล่างเนี่ยคล้ายๆกันนะครับก็เลยเอิ้นเป็นรวมๆเลยว่า Undercut Two block นะครับผมเริ่มต้นนะครับผมก็ทำการสร้าง hairline ด้วยปัตตาเลี่ยนคู่กับหวีนะครับหรือเทคนิคเอ่อ Clipper over comb นะครับจากนั้นครับผมผมใส่ฟันรองเบอร์สี่นะครับไถไปหาโครงสร้างที่เราสร้างโดยหวีนะครับอันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับสำหรับช่างใหม่ๆสำหรับฝึกนะครับแนะนำเลยนะครับโครงสร้างเราก็จะบ่หลุดบ่เบี้ยวนะครับก็คือเราไถไปหาโครงสร้างเลยช้าๆแบบที่ผมเฮ็ดอยู่ตอนนี้ในคลิปนะครับผมเราไถขึ้นไปนะครับใช้หวีนะครับความลับเพื่อสิบ่ให้ผมที่มันแบบกระเดิกขึ้นไปนะครับให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วแต่ไผถนัดเด้ถ้าไผบ่ถนัดก็ไถเผยขึ้นไปได้เลยครับผมอ่าโครงสร้างด้านหลังเห็นบ่ครับมันก็จะดูเป็นฉากตรงๆขึ้นไว้นะครับส่วนด้านท้ายทอยนะครับให้นึกถึงเอ่อ C motion นะครับให้เขาไถให้เป็นเหมือนตัว C เข้าหาตัวเรานะครับมันก็จะเฮ็ดให้โครงสร้างดูทุยขึ้นนะครับ C motion นะครับผมด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับทำช้าๆนะครับเห็นบ่ส่วนการแบ่งผมด้านบนหลายๆคนว่าผมแบ่งแนวใดนะครับผมแบ่งสี่ส่วนนะครับเป็นพื้นฐานการแบ่งผมที่เป็นพื้นฐานจริงๆพื้นฐานในการแบ่งผมปกติเลยนะครับบ่ได้มีอิหยังเลยนะครับบ่ได้มีอิหยังพิเศษเลยนะครับเป็นการแบ่งผมพื้นฐานนะครับถ้ามีโอกาสก็สิเฮ็ดคลิปแนะนำในการแบ่งผมพื้นฐานครับผมต่อไปเป็นการกันขอบนะครับกันตามความสวยงามเลยนะครับด้านหลังใบหูก็สิให้มันดูโค้งดูเป็นธรรมชาติแหน่เราก็สิบ่ได้กินเข้าไปในเนื้อผมให้มันเว้าเข้าไปลึกมากนะครับมันจะดูบ่เป็นธรรมชาติแล้วก็ดูตลกไปเลย
เขาแนะนำในคลิปไหน
การขอบก็สำคัญครับการกันขอบ
น่าจะเป็นคลิปที่
ผมให้ความสำคัญกับทุกขั้นตอนนะก็เลย
เขา สอน
การตัดผมผมก็สิดูแบบ
สอนทรงผม
ช้าๆเหนื่อยๆแหน่จักหน่อยแต่ก็อยากให้มัน
ใช่ใช่
ของใครอะครับ
คุณภาพร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกหัวนะแต่ก็
ยูทูบเบอร์คนนั้น
เราบ่ได้เป็นหุ่นยนต์อาจจะบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์
จำไม่ได้ค่ะแต่ว่าคือตอนที่ทำผมอยู่แล้วก็เห็นคะแนนมันขึ้น
ทุกหัวแต่ว่าก็ดีที่สุด เท่าที่เฮ็ดได้ตอนนั้นล่ะครับ โอเค เรียบร้อยครับ หลังจากที่เราตัดด้านข้างแล้วเรียบร้อยก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปผมจะเริ่มตัด บริเวณด้านหลังของด้านบนนะครับ ด้านหลังผมก็จะแบ่งเป็นแบบ ตัดเหมือนบ๊อบผู้หญิงเลยนะครับ ในการดึงลงมาตัดตรงๆที่โครงสร้างที่เรา ขึ้นทรงโดยปัตเตอร์เลียนเมื่อกี้นั่นเองนะครับ ดึงลงมาตัดที่ศูนย์องศาได้เลยนะครับไผถนัดตัดตรงตัดตรงนะครับไผถนัดตัดแบบ เป็นฟันปลา ก็จัดได้เลยนะครับ แล้วแต่ถนัดนะครับอ่าแบ่งไป ดึงลงมาที่ศูนย์องศาเหมือนกันนะครับ ช่อที่หนึ่งนะ ไผบ่ฮู้จักศูนย์องศาก็ตัดหัวมันตามคลิปนั่นโลดครับ แต่ว่า เราก็ควรจะรู้นะ ศูนย์องศามันอยู่ตรงไหนนะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันครับ ดึงมาตัดที่ ตำแหน่ง guideline ที่เราตัดไปศูนย์องศาเมื่อกี้ครับผม ดึงมาตัดที่กรอบทรงละเอาง่ายๆเลยนะครับ โอเค ด้านข้างถือว่านวลใช้ได้นะครับ ต่อไปครับ แบ่งทะแยงนะครับ แบ่งเฉียงนะครับ ถ้าไผบ่เห็นมุมนี้นะครับ ถ้าเบิ่งอีกจักหน่อย จักหน่อยก็สิมานะครับ ปรับ speed เร็วๆเลยฝั่งนั้นนะครับ ตัดไปก็คุยไปครับ เราสิได้บ่ได้กดดัน ลูกค้าก็ จะได้ relax ไปพร้อมนะครับ ถ้าลูกค้าคุยนำเดะ ถ้าลูกค้าบ่คุยนำก็ บ่จำเป็นก็บ่ต้องคุยนำเพิ่นดอก เพิ่นบ่อยากอยากคุยนำเราปานใดนะครับ นี่ฝั่งนี้เราก็สิกะนะครับว่าด้านหลัง กรอบทรงเนี่ยมันจะตกประมาณใดเราต้องรู้นะครับ แต่เราบ่รู้เราค่อยค่อยตัด ตัดออกตัดออกเบิ่งเอาล่ะ ว่าตรงไหนมันงาม ถ้ามันงามแล้วเราก็พอแค่นั้นล่ะครับ นี่ถ้าหัวนี่ก็สิงามประมาณนี้ล่ะ ผมเช็กเบิ่งฝั่งนั้นผมตัดส่ำใดนะครับ ผมมาเบิ่งฝั่งนี้ อ๋อ ส่ำกันบ่ ส่ำกันแล้วก็ layer ช่อต่อไปครับผม ดึงมาปึ๊บ ซูมเข้าไปแหน่ งับ นี่ผมงับเป็นฟันปลาเข้าไปเลย เรียบร้อยนะครับ งับเงียบเงียบเงียบง่ายๆนี่ มันก็จะ undercut กันมาตั้งแต่ด้านหลังแล้วนะครับ แต่ undercut จั่งใดสุดท้ายแล้วมันก็สิไปเชื่อม กับบริเวณท้ายทอยอยู่แล้วนะครับ ตรงบริเวณท้ายทอยสิบ่ได้แบบว่ามีหลอมแหลมเป็นหางจิ้งหรีดนะครับ ก็สิแบบดูเชื่อมโยงกันไปเลยนะครับผม มอเตอร์ไซค์ก็จะเป็นขี่แรงเว้ย ว้ากลมสวยแล้วนะครับ อันนี้เป็นการ cross check ครับ รถแถวนี้ก็จะเป็นขี่แรงบ่ฮู้บ่คนอัดเสียงอยู่ เงียบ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 ครับนะ ส่วนด้านหน้านะครับ ตามชอบเลยด้านหน้าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ ด้านหน้าทุกคนอาจสิเห็นดูแล้วเบื่อแล้วนะครับ ต่อไปครับ ผมฉีด Sea Salt Spray นะครับ แล้วก็ไดร์ผมมาด้านหน้าครับผม ไดร์ผมมาด้านหน้าเลยครับผม ใส่หวีแปรงๆแล้วมันลงมาด้านหน้าครับ แล้วก็เก็บกรอบทรงแล้วก็ทำการลดเนื้อผมครับ บริเวณปลายผมเนาะ ให้มันดูพลิ้วไหวเหนือสายน้ำนะครับ แล้วก็ให้มันดูบ่เป็นก้อนนะครับ บางจุดที่เราบ่ทันได้ทำงาน มันก็สิดูเป็นก้อนอยู่อิหยังประมาณนี้นะครับ ต่อไปเป็นการไดร์ให้มันเป็นทรงผมครับ เป็นทรงที่ลูกค้าสั่งน่ะ ลูกค้าสั่งทรงใดก็เซตทรงนั้นให้เพิ่นนะครับ เป็นการสิจบงานแล้วนะครับ ตัดดีปานใดนะครับ ก็ต้องเซ็ตนะครับ ถ้าบ่เซ็ตก็สิบ่ได้เป็นทรงที่เราตัดล่ะ มันก็สิตกไปตามธรรมชาติของเส้นผมลูกค้านะครับ ก่อนออกจากร้านเราก็สิทำการแนะนำลูกค้า สอนวิธีเซ็ตว่าวิธีเซ็ตทรงนี้มันเซ็ตจั่งใดนะครับ แต่เห็นในคลิปผมก็มีการแนะนำลูกค้าไป ลูกค้าสิเซ็ตบ่ก็เรื่องของเขาครับ แต่ว่าหน้าที่ของช่างก็คือแนะนำให้เต็มที่ที่สุดนะครับ ต่อไปให้ลูกค้าตรวจเช็คครับว่าด้านหลังเป็นประมาณนี้โอเคบ่นะครับ แล้วเรียบร้อยครับผม ง่ายๆนะครับ ต่อไปก็สิหมุนเก้าอี้ให้เบิ่งเด้อ นี่ครับ โอ้ เบอร์เบอร์ ชึบ เรียบร้อยครับ Undercut Two block นะครับ เสยแบบ เจ็ดสิบสามสิบ ครับ อ่า ดูเท่ครับ ด้านหลังคลีนๆครับผม นี่ เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ